ก็สวัสดีนะครับ ผม โสยากิจนะครับ ก็ วันนี้เรามา เล่าประสบการณ์ดีๆ จากการสั่งเว็บลักพิมพ์นะครับ แล้วก็มากดซื้อสินค้านะครับ ก็เว็บเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เนาะ แล้วก็กดเข้าไปกดลักพิมพ์นี่ก็จะขึ้นมาแล้ว มีอย่างให้เราซื้อบ้างนะครับ ประมาณนี้ อ้อที่ผมเปิดไอ้ที่ผมไปกดใส่ตะกร้าเมื่อวันที่สิบนะครับ ก็ ค่อนข้างลำบากทีเดียว เพราะว่าแม่งไม่ยอมยัดให้ผม อ่าเราช่างเรื่องนั้นก่อน วันนี้เขามาเติมใหม่ใช่ไหม สามเล่มเนี้ย คือผมรอวันจนวันที่ยี่สิบห้านะครับ วันสุดท้ายของการที่มันจะซื้อได้นะ แล้วก็พอมันซื้อได้เราก็จัดเลย อ่าแป๊บนึงนะ อ๋อ นี่เราหยิบก่อน แล้วสรุปเขาไม่ได้อัปเดตอะไรใหม่แล้วนะ สำหรับ รักพิมพ์จนวันที่ยี่สิบห้า ตอนนี้เวลา สามทุ่มสี่สิบนะครับ ซึ่งแม่งไม่อัปเดตอะไรแล้วเนาะ ก็แปลว่าของก็คงมีเท่านี้นะครับ ผมก็เราจะมาหากันว่า มันจะมีเรื่องไหนที่แบบครบๆให้เรากดบ้าง ผมอยากได้เรื่องนี้นะ แต่ดูทรงแล้วคงไม่ได้ เพราะมันหมดนะครับ นั่นแหละ สำหรับเรื่องนี้ก็มันหมด ต่อไป อ่า เมื่อกี้ผมหยิบไปเล่มหนึ่งแล้วใช่ไหม อ่าฮะ อ่า ตอนนี้มีหนึ่งเล่มนะครับ ผมจะดูก่อนนะว่าผมจะสั่งหรือเปล่า จากเว็บนี้ เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรให้ผมกดนะครับ แล้วของเขาก็ไม่เติมแล้วอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะกดอะไรนะครับ อืม กดไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้กดไปแล้ว เรื่องนี้น่าจะหายาก เพลงรักมนุษย์ค้างคาว เรื่องนี้ผมสั่งจากร้านนี่ มีไหม โอ้หมดทุกคน หมดนะครับ เรื่องนี้ วันนั้นผมยังเห็นมีนะ แต่มันคงหมดไปแล้ว ก็ ถ้าเรายอดน้อยนะ ผมก็ไม่สั่งนะ <laughs> ผมไปสั่งกับร้านนอก แล้วก็เราจะได้ของแบบชัวร์มากกว่า อ่า เรื่องนี้สามเล่มจบหมดนะครับ แปลว่า เราก็จะ เราก็จะไม่กดนะครับ ถ้ามันหมดสักเล่มหนึ่ง ส่วนพวกนี้ผมซื้อแล้วนะส่วนใหญ่ อันนี้ก็ซื้อแล้วนะครับ ไหนเราดูสิ มีเล่มไหนบ้าง โอ้เหลือสามสี่ห้า สามสี่ห้า ของไล่ล่าสุดก็หมดนะครับ ก็ ยังไม่กดแล้วกัน สั่งร้านนอกได้นะ ของแถมเขาก็หมดแล้วนะครับ ของรักพิมพ์ไม่มีเหลือแล้ว ฉะนั้นเราก็จะไม่ต้องกด อันนี้ผมจะมาเก็บตกรอบสุดท้ายนะครับ ก่อนจบงาน เอาเรื่องนี้ไม่เอา ผมไม่มีภาคแรก อืม เก็บตกนะครับ ผมว่ามันคงย้อนไปไม่มากนะ เพราะผมก็ตามซื้อตลอดอยู่แล้วนะครับ อย่างเรื่องนี้ก็ซื้อไปแล้ว อันนี้ก็ซื้อไปแล้ว ส่วนอันนี้ก็ว่าจะกดนะครับ แต่มันไม่มีให้ผมกดอะดิ เพราะว่า <laughs> มันไม่มีให้ผมกดอะ ผมก็จะกดมันไม่ได้ อ้าว หลุดเลย อาช็อป อืม เอาไปซีรีส์ไหม เรามาลองไล่ซีรีส์อยู่ เผื่อเราอาจจะเจออะไรน่าสนใจนะครับ มังงะ อันนี้ก็ซื้อไปแล้ว ไหนดูซิเรื่องนี้ เรื่องนี้มีมัน อ๋อ มันขาดเยอะนะครับ เราจะข้ามมันไป อ่า เราเล่นเกม ไหนดูซิเขาเติมหนึ่งสามยัง ยังไม่เติมนะครับ อ๋อ ผมแนะนำนะ เวลาพองานหนังสือเนี่ย อ่า สมมติเราต้องซื้อในเว็บนะครับ ห้ามรีนะครับ เรากดไปกดกลับเงี้ยได้ แต่เราห้ามกดปุ่มนี้นะ ไม่งั้นคือเราจะหลุดเว็บไปเลยนะครับ ถ้ามันล่ม ถ้าเรามันไม่ล่มเราก็จะยังอยู่นะครับ แล้วก็เลือกกดจากตรงนี้ Quick Buy ครับ ลงตะกร้า แต่ปัญหารอบนี้ของผมคือใส่ไปเล่มหนึ่งปุ๊บ กดอีกเล่มหนึ่งปุ๊บ ไอเล่มเก่าหายนะครับ มันไม่รวมให้กว่าเรา กว่า กว่าจะกดรวมได้ครบทุกเล่มนี่โคตรลำบากนะครับ อืม กิเว่น ไหนดูซิ เห็นคนเขาหาหมดนะครับ ผมไม่ได้ตามนะ แต่เรื่องนี้ดังนะครับ ดังในหมู่ผู้หญิง อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ โมริอาตี้ ใช่ไหม โมริอาตี้ น่าจะอ่านถูก ก็นี่ก็หมดนะครับ แล้วก็หาอะไรไม่ได้เลยนะ สงสัยเราจะได้เล่มนี้แล้วเราจะได้ฝากร้านนะครับ อืม อันนี้คืออะไร เราซื้อไปแล้วนี่ ใช่ เราซื้อไปแล้ว อันนี้ก็โตเกียวบาเบลนะครับ เดี๋ยวผมดูให้มีไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็จากคลิปนั้นที่ลงไปก็ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ อันนี้กดกาชามาไม่เกลือก็ไม่มีแล้ว เรื่องน่าสนใจ เรื่องน่าสนใจ อ่าจอมมันต่างโลกนะครับ ผมเห็นมีช่องทำรีวิวน่าสนใจ น่า น่าหยิบมาอ่านนะครับ ตอนนี้ก็มีเมภาคสอง ซึ่งไม่มีแล้ว โอเค แต่ยังมีอีบุ๊กให้กดกันนะครับ แต่ผมไม่ใช่สายอีบุ๊กกันแล้วนะ ผมชอบเก็บเป็นเล่มมาอ่านสนุกมากกว่า มันได้ฟีลลิ่งนะครับ อ่า แต่คนไหนก็แฟนสาว อันนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ลงอันนี้ รักหรือหลอก จะรักหรือจะหลอก ผมอยากได้มากเลยนะ แต่มันไม่มีอะทุกคน เรื่องเนี้ย ผมเก็บช้าไปนะครับ ผมก็เลยไม่ทัน อืม อืม อันนี้ผมเห็นมีคนมาขายในกลุ่มเฟซนะครับ เป็นบล็อกด้วยนะ มันแต่มันก็ไม่มีให้เราซื้ออยู่ดีนะครับ มันหมดไปแล้ว อันนี้คือเข้าใจนะครับ มันเก่า มันก็เลยไม่มี เรื่องใหม่ๆน่าจะเติมบ้างนะ รักพิมพ์คุ้ง อืม อ่า เรื่องนี้มีเล่มหนึ่งนะครับ แต่ผมซื้อไปแล้วสองเล่ม ใครอยากกดกดได้อยู่นะ หนุกดีนะครับ อืม เรื่องนี้ก็สนุกนะครับ แต่มันไม่มีหนังสือแล้วนะ หมดแล้ว ไม่มีนะครับ อืม อ่า เรื่องนี้น่า น่าจะหาไม่ได้แล้วทุกคน มันจบไปพักหนึ่งแล้วนะครับ ผม อ่า น่าจะเป็นช่วงที่ผมเริ่มเก็บหนังสือนะ สำหรับเรื่องนั้น เป็นช่วงแรกๆเลย ที่เริ่มสะสมนะครับ ก็เลยแบบ ผมมีครบเลยนะเรื่องนั้น อันนี้ยังพอเหลือเศษๆนะครับ ใครยังหาสองสามห้าหกก็มาเก็บได้ ซึ่งผมยังได้แบบ รวดๆสวดๆอะครับ สิบหกเล่มรวดอะไรเงี้ย มันน่าจะยากเนาะ อ่า เรื่องนี้อาโหยายโง่นะครับ คนเขียนคนเดียวกับ อุ้ย มีหนังสือด้วย อืม ไม่ดีกว่า มันดูขาดๆนะครับ ก็อยากได้นะ เพราะว่าเป็นคนเขียนคนเดียวกับจากคนไหนก็แฟนสาวนะครับ สำหรับเรื่องนี้ผมก็อยากได้นะ อ่า เรื่องนี้หนุกนะครับ ไหนดูซิ ยังเหลือให้คนซื้อไหม อ่า เรื่องนี้นะครับ สามน่าจะยังพอหาได้นะครับ ไปลองหาดูตามร้านทั่วไป แล้วก็กด หนึ่งสองสี่นะครับ เรื่องนี้สนุกครับ ที่ผมแนะนำในคลิปเปิดคลังนะครับ เจ็ด อ่า อันนี้อ๋อดูไปแล้วนะครับ ก็เรื่องนี้เราก็กดมา อุ๊ย หมดแล้วเหรอ หมดแล้วนะครับ ตอนนั้นยังมีอยู่เลยอ่ะ ทำไมมันหมดได้ไงเนี่ย แย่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  เกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับ ยังมีนะครับ เรื่องใหม่ๆ ยังกดในเว็บกันได้นะครับ แต่ก็จะหมดแล้วนะ งานหนังสือ เที่ยงคืนนี้นะครับ ยี่สิบห้า อ่า ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค จากบทสรุปนะครับ เราหาอะไรมาใส่ตะกร้าไม่ได้เลย แต่เราลองดู light no ไม่ light novel ผมไม่น่านะครับ เป็น novel ดีกว่า ดู novel นะครับ มีอะไรบ้าง อ่า สลาม อุ๊ย สิบเอ็ด สิบสาม หมดแล้วนะครับ ตอนนั้นยังมีอยู่ หมดไปแล้วเรียบร้อย อ่า เหมือนเรื่องนี้จะครบห้าเล่ม อ้าว ไม่ครบแล้ว แสดงว่า ถ้าเว็บนี้ลงของนะครับ รีบไปซื้อจากคำแนะนำของผมเอง ผมไม่ได้จะเก็บมันอยู่แล้วครับ เรื่องนี้ผมเห็นมันมีกระพบ เออ ยังมีกระพบนะครับ ยังไว้เล่มเจ็ดเล่มเดียว ก็ใครยังไม่รู้จะกดอะไรนะครับ กดเรื่องนี้ไปอ่านได้หกเล่มเลยนะครับ แถมหาเล่มเจ็ดน่าจะยังไม่ยากนะครับ เพิ่งออก ออกวันที่สิบเจ็ดเนี่ย ออกงานหนังสือนะครับ สิบเจ็ดเดือนสี่สองพันยี่สิบเอ็ดเอง หาได้นะครับ ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ อ่า โอกาสหน้านะครับ อ้อ ยังมีรีวาร์ด รีวาร์ดนี่ผมมีแต้มมันใช้ไม่ได้นะครับ ไม่มีอะไรให้แลกเลย มันหมด ผมก็รอเติมทุกวันนะครับ แต่อยากได้อันนี้มากเลยทุกคน แฟ้มใสขนาด เอ สี่ เนี่ย ลายสะดุดรักยายแฟนเช่า ชุดกี่เพ้านะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ แต่มันสวยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นผ้าแขวน หนึ่งร้อยหกสิบ แต้ม ตอนนี้ผมมีอยู่ สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้กด ก็คงหมดแล้วนะครับ คลิปนี้นะ เป็นแค่มาเล่าประสบการณ์กดเว็บ แล้วก็มานั่งดูของกันนะครับ ผมจะเก็บตกรอบสุดท้ายไง เพราะมันมีอีกเล่มหนึ่งที่ผม คือเล่มนี้นะ ที่ผมยังไม่มีนะครับ เพราะว่ามันออกวันที่ยี่สิบ แต่พอจะกดเล่มเดียวแล้วบวกค่าส่งสามสิบก็ เอ๊ะ แพงไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เล่มนี้ก็เดี๋ยวมันลงร้านหนังสือ ผมก็ไปซื้อร้านหนังสือเอานะครับ เล่มนี้ ไม่ต้องซีเรียสมากมาย อ่า คำแนะนำเก็บลักพิมพ์ก็ มันเราหาไม่ได้เราก็ไม่ต้องเก็บนะครับ มันเราอย่าไปซื้อพวกราคาที่มันเพิ่มมาเยอะนะครับ แต่ใครอยากได้จริงๆก็ตามกลุ่มก็ยังผมก็ยังเห็นเขามีมาขายบ้างนะครับ เล่มหายากๆ แต่ราคาก็สูงตามนะครับ ผมแนะนำให้เก็บเรื่องปกใหม่แล้วก็มานั่งไล่เก็บตามร้านหนังสือนะ หาร้านหนังสือที่เราไว้ใจนะครับ แล้วก็พอมันออก พอรักพิมพ์รักพิมพ์จะอัปเพจตอนสิบโมงนะครับ ว่า เอ๊ะ วันนี้ออกอะไร วันนี้ออกอะไรนะครับ แล้วก็ไปทักเพจแล้วเอาเล่มนี้เล่มนึงนะครับ แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็จะได้ของมานะครับ พวกเพจแบบเพจร้านหนังสือนะ ไม่ใช่เพจรักพิมพ์นะ เพราะว่ารักพิมพ์ก็ขายในมังงะคิวนะครับ มาแย่งกันได้สิบโมง ถ้าจะมาแย่งในในเว็บนี้ ซึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำให้มาแย่งเท่าไหร่นะ แต่แต่มาได้ครับ เผื่อใครอยากกดเล่มอื่นอย่างแบบเมื่อกี้อายนะ กดกาชามาไม่เกลือ สาวอะไรไม่รู้ที่เป็นโนเวลนะครับ แบบ เอ้ย เราอยากได้เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เรากดลงตะกร้าไว้ แล้วก็รอเรื่องอยากได้กดเอาไปรวมแล้วก็ไปซื้อนะครับ ของแถมมันก็ไม่มีแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย